เก้าตัวหนึ่ง
อืมมีเก้าตัว
คลอดตัวนี้ก็เป็นไข้หัด
ฝั่งนู้นเป็นสามสิบตัว
หมายังไม่ได้ฉีดวัคซีนหากเขาเป็นไข้หัดแต่นี้ป้ารักษาจนรอดเขาเลยเดินหลังค่อมๆ
ตัวเนี้ยเหรอ อืม แล้วรักษาอยู่ใช่ไหมคะ
ป้ารักษาอยู่ก็ถึงบอกว่าหมดมันหมดเลย
อืม
ป้าต้องเอาผ้าปิดไว้เพราะว่าเดี๋ยวเทศบาลเขามาเขามาจับ เสียงดังเขาร้องเรียนป้าไม่
โอเคค่ะบ้าน
เดี๋ยวไปพาไปดูหลังโน้นค่ะใกล้ๆนี่เดินไปได้ค่ะ
อยู่ใกล้ๆนี้เนาะ ไปดู
เดินไปได้ นะคะอุ้ยโทษคุณหนู
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ อ๋ออยู่กันอย่างนี้เลย
เอออยู่อย่างเงี้ยค่ะ เยอะ ป้าไปหลังหลังนี้ค่ะเดินไปที่มีรถขาวกลุ่มหนูขี่รถมาก็ได้เดี๋ยวป้าจะพา
หลังไหนคะ อ๋อ
เนี่ยหลังหลังที่มีรถขาวกลุ่ม
อ๋อเดินเดินไปก็ได้ค่ะเดี๋ยวให้เขาจอดอยู่นี่เหรอมันไม่มีที่จอดอะค่ะอ๋อ
ไป ไป ไปไป
โอเคก็ แล้วหลังที่ผ้าคลุมนี่กี่ตัวคะ
ประมาณสามสิบค่ะ
สามสิบรวมทั้งหมดแล้วกี่ตัว
รวมทั้งหมดก็ ถ้าอยู่ในความดูแลนะคะข้างนอกอีกยี่สิบกว่าตัวก็ร้อยประมาณร้อยสิบตัว
อืม ร้อยสิบตัว
ใช่ ก็ตายไปตายไปประมาณเดือนที่แล้วยี่สิบกว่าตัว
อ๋อ
เป็นไข้ลำไส้
เป็นโรคลำไส้ตาย
ลำไส้กับไข้หัด เพราะป้าเท่าที่ฉีดได้ฉีด
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนี้คนเขาโกรธป้า เขาไม่ไม่ไม่เอาหมาก็เรื่องหมานี่แหละคนหนึ่งอุปถัมภ์คนหนึ่งให้ไป คนที่มาช่วยเนี่ยเราก็เลยโกรธ
หลังนี้เหรอคะ
หลังนี้ค่ะ
โอเค
โอ้ปิดกุญแจเดี๋ยวเราไปเอากุญแจมาก่อน
ป้าอยู่สองหลังเลยเหรอคะ
หลังนี้เช่าเขาพันหนึ่งเพื่อว่าจะใส่หมานี่ไงฮะ
อ๋อเช่าเขา โอเค
แล้วอยู่ข้างใน
อ๋อ
ข้างในนี่นี่
ข้างในอีกสามสิบตัว
ข้างในอยู่ข้างบนฮะรวมแล้ว
ข้างบนก็มีเหรอไปดูได้ไหม
มีค่ะข้างบนได้อยู่ฮะแต่เป็นตัวเล็กๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าต้องไปเอากุญแจมาป้า
อืม
ป้ากลัวหมามันออกไปเขามาจับ อ่าข้างบนจะเป็นตัวเล็กๆตัวเล็กๆตายไปเมื่อวานตัวหนึ่งก็ป่วยอยู่ตัวนึงเป็นลำไส้อยู่ในกรงตรงนั้น
อืม อ๋อค่ะ
เพราะว่าป้าก็รักษาเองถ้าเอาไปเขาคิดค่า